สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาคำนวณโค้งสุดท้ายก่อนหวยออกกัน เลขล่าง สี่ ชุดเน้นๆนะคะ สูตรนี้คำนวณง่ายๆค่ะ แบ่งเป็น สอง สูตรย่อยๆด้วยกัน สูตรแรกก็จะเป็นหลักพันบวกหลักร้อยบวกสิบล่างบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็นำไปบวกเพิ่ม สาม แต้มค่ะ เพื่อหาตัวเลขอีกหนึ่งตัว สูตรที่สองนะคะก็จะเป็นหลักพันบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยบนค่ะ เช่นกันค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ บวกเพิ่มสี่แต้มเพื่อไปหาตัวเลขอีกหนึ่งตัวค่ะ หลายคนอาจจะมีคำถามว่าสามแต้มและสี่แต้มเนี่ยมาจากไหนนะคะ ก็หลักความน่าจะเป็นนะคะของสูตรแต่ละสูตรค่ะที่เราคิดกันมา เอาละค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดหวยเด็ดๆแม่นๆกันค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณงวดก่อนหน้ากันก่อนนะคะ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตรค่ะ สูตรแรกนะคะ เราก็จะได้เป็นเลขเก้าบวกเลขเก้าบวกเลขเก้าบวกเลขเจ็ดบวกเลขแปดนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเท่ากับ สี่สิบสอง ค่ะ บวกเพิ่มสามแต้มนะคะ ก็จะได้เป็นเลขห้านะคะ สูตรที่สองค่ะ ก็จะได้เป็นเลขเก้าบวกเลขเก้าบวกเลขแปดบวกเลขเจ็ดนะคะ ผลลัพธ์เท่ากับ สามสิบสาม บวกเพิ่มสี่แต้มนะคะ ก็จะได้เป็นเลขเจ็ดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการจับคู่ตัวเลขกันเลยค่ะ ไขว้บนล่างนะคะก็จะได้เป็นเลขเด็ดสี่ชุดนะคะ นั่นก็คือ สอง เจ็ด ห้า สาม สอง สาม และ ห้า เจ็ด ค่ะ เลขล่างสองตัวในงวดที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คือ ห้า เจ็ด ค่ะ ก็ออกตามที่เราคำนวณกันเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณงวดที่จะถึงกันดีกว่าค่ะ นั่นคืองวดที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะก็คำนวณตามสูตรกันเลยนะคะ สูตรแรกก็จะได้เป็นเลขสี่บวกเลขศูนย์บวกเลขห้าบวกเลขสามบวกเลขเจ็ดนะคะ ผลลัพธ์เท่ากับ สิบเก้า นะคะ บวกเพิ่ม สาม แต้มนะคะ ก็จะได้เป็นเลขสองค่ะ สูตรที่สองนะคะ ก็จะเป็นเลขสี่บวกเลขห้าบวกเลขเจ็ดบวกเลขสามเท่ากับ สิบเก้า เช่นเดียวกันค่ะ บวกเพิ่มสี่แต้มนะคะ ก็จะได้เป็นเลขสามค่ะ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมนะคะ จับคู่ไขว้กันเหมือนเดิมเลย เลขเด็ดงวดที่หนึ่งตุลาคมที่จะถึงนะคะที่เราได้ก็คือ เก้าสาม สองเก้า นะคะ เก้าเก้า และ สองสาม ค่ะ รอผลวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะคะ สูตรนี้นะคะก็เป็นการหาตัวเลขล่างสองตัวนะคะ ง่ายๆแล้วก็เลขเข้ามาแล้วนะคะ ในงวดที่ผ่านมา ถ้าใครชอบเลขไหนนะคะ ก็ลองนำไปซื้อกันดูนะคะ ไม่แน่นะคะ ความโชคดีอาจเป็นของคุณก็ได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สูตรหวยเด็ดๆ กับช่องงวดนี้รวย